มีแก้ววาล์ว Super Four ครับ ชุดอินเตอร์ Super Four นะฮะคอยดีสร้างกองคอนโดเทอร์โบเฟก42 ตัวไหนไม่บอก แล้วมียกคลัตช์ด้วย แล้วก็มีกล่อง remap พี่มีลูกแล้วเหรอ มีของเล่นเด็กด้วยเนี่ย
โอ้อันนี้ของเมีย
เมียคนไหนอะพี่
โอ้
ต้องงี้ไม่มีควัน
บ้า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 
เนี่ยมันสั้นไงเหมือนมันจะขึ้นมาแล้วปั๊บรถข้างหน้ามาแล้ว
เรามีห้ามบ้างไหมเวลาเหยียบ
ไม่ค่อยห้ามนะ
เอ้าเขาไม่ห้ามเหรอ
แต่สมมติเขามองหน้า
อ๋อ สวัสดีครับวันนี้ลูกค้าเอาจักรยานมาจูนนะฮะ
ไหน
นี่ไงจากชลบุรี เอาจริง
เหรอ
เขาเอารถคันนี้มาแล้วเอาจักรยานขึ้นหลังรถมาด้วยเมื่อกี้คุยกับเขา เพราะว่าเขาบอกว่าไหวตัวทันถามไปแล้วว่าต้องจอดรถทิ้งไว้คืนนึงเขาก็เลยเอาจักรยานใส่หลังรถมาแล้วก็เปิดห้องไว้แล้วก็ปั่นจักรยานไปกลับ
โคตร
เฟี้ยวก่อนที่เราจะไปดูรถพี่เขาเนี่ยเราไปดูจักรยานกันดีกว่าปะ
เอ้ยเอาลงมาแล้ว
ก็เขาปั่นมาจากไอ้ห้องเขาที่เช่าไว้ไง นี่ ของแท้ครับโน่น
โอ้ยของจริงว่ะ
จักรยาน ปั่นมาจากชลบุรีเลย ปั่นขึ้นรถแล้วก็ขี่มา
ใช่
ของแท้ว่ะ เดี๋ยวไปดูว่าทำไมถึงจะต้องทิ้งรถไว้ด้วยวะเนี่ย เอาพี่แล้วตอนเมียพี่ไปไงอะ
ก็ให้มันนอนอยู่นั่น
ไม่อ๋อขี่รถไปจอดจัดการห้องไว้ก่อน
ผมนอนคืนนั้นไว้เสร็จปั๊บ6 โมง ผมมา
อ๋อแต่แล้วพี่ก็ปั่นจักรยานกับคนเดียว
ใช่
นึกว่าปั่นไปกับเมียน่ารักเลยทีนี้
โอ้โหปั่นไปกับเมียเลย
ทำอะไรบ้างพี่คันนี้
ใจอะผมไม่อยากใส่ท่อแทงแคทด้วยซ้ำผมอยากจะให้มันเดิมๆแล้วก็หมกไว้
อ๋ออยากให้มันเดิมหมด หมกเลยสภาพหมกเลย
ใช่
พอพี่เขาทำอะไรบ้าง
เทอร์โบ อินเตอร์ แก้วาล์วแล้วก็ยกคลัตช์
มันหมกตรงไหนเนี่ยพี่
แล้วก็ท่อแทนแคท แต่ว่าใช้เป็นท่อเดิม
มันหมกตรงไหนเนี่ยเทอร์โบอินเตอร์เนี่ย
เอาหมกเอาไว้ไปดันกับพวกรถแต่งรถ มัน
ตรงเดิมๆไงเน้นตรงเดิม
อ๋อภายนอกให้ดูเดิม
ใช่แล้วก็เอาไป
โอ้ ถ้างั้นเอาล้อไปผ่าทำให้มันกว้างกว่านี้หน่อยดีกว่ามั้งเพื่อความปลอดภัย หมกแต่ว่าความปลอดภัยด้วยไง เราให้ล้อมันกว้างกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็
เพิ่มหน้ายางขึ้นใช่ไหม
เพิ่มหน้ายางก็ช่วยได้แต่ถ้ากว้างได้เยอะเลยก็ดี
โอเค
โหดูของเดิมมันกว้างกี่นิ้วเองวะเนี่ยครับ
เล็กกว่า 8.5 อีกมั้ง
เล็กกว่าเลยเล็กกว่าเยอะ
ผมว่าเพิ่มหน่อยดีกว่าโหรถมันแรงนะพี่
แรงไม่แรงก็ดูท้ายรถ
มันไม่
นะ
โอ้เมื่อวานนี้รถเดิมๆก็แบบนี้แหละ ไฟท้ายยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย
ยกทีเดียว
ดูดิสภาพเดิมจากโช้คเดิมอีกโหพี่เขาไม่ทำเลย
ใช่ เดิมจริง
สงสัยต้องบิ้วทำช่วงล่างแล้วแต่ดีนะเรายังไม่ได้รับทำเดี๋ยวรอก่อน ต้องจัดอย่างน้อยต้องโดนโช้คสักครู่ โหเดิมจริง
ไม่เพราะผมกะว่าทำตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็จะไปทำโชคอยู่แถวชลบุรีไง
อ๋อ ร้านไหนเนี่ย
ว่าจะไปบิ๊กแบร์ มันใกล้ๆที่ผมอยู่ด้วยไง
อ๋อไปต่อเลย
ใช่
สรุปคันนี้จะมีอะไรนะครับเทอร์โบอินเตอร์แก้วาล์ว แล้วอะไรอีกวะ ยกคลัตช์
ใส่กล่องกับแมปไปแล้ว
รถแทน
ใส่กล่องกระแมไปแล้ว
ใช่
ก็เลยมาเติมให้มันเต็ม
ใช่
ทำไมไม่ทำหัวฉีดไปเลย
อีก 60,000
เมีย มันไม่ให้
<laughs> เฮ้ยกลัวเมียเว้ย
ใช่ใช่
เจอคนกลัวเมียเหมือนไอ้เจ๋งแล้ว
อ้าวพี่หายแล้ว
เขาเรียกเกรงใจเขาเรียกเกรงใจ
ไม่เอาไว้รอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวไปเติม
เดี๋ยวมันไม่มีอะไรทำใช่ไหมล่ะ
ใช่
นะเดี๋ยวทำหมดแล้วมันไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยวมันไม่ได้มาหาบ่อยนะ
เดี๋ยวต้องไปอูใหม่เลยรอบหน้านะ
ไม่
เอ้า
มั่นใจอู่นี้นะจริงๆเออใช่
ไม่ใช่อูใหม่ผม
ตอนแรก
<laughs> ไม่ได้ใหม่
ตอนแรกผมมารอบแรกแล้วว่าประมาณ กุมภาก็จะเสร็จ
อ๋อโดนโกงนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยก็เลยช้า โอเคอัน
ว่า
นี้สภาพคลัตช์เดิม
เดี๋ยวไปเจอ อู่ใหม่
อูใหม่ผมนะไม่ใช่อูใหม่อื่นนะ
ใช่ใช่
โอเค อันนี้คลัตช์ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยแต่รับไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันแรงมาก นี่ ปากไฟมิน อันนี้มันใหม่อยู่แล้วหรือว่าล้างให้มันใหม่ครับช่างข้างหลังเนี่ย
ล้างครับ
ถอดอีกทีโชว์หน่อยดิวะ เนี่ยคนดูเขาอยากดูนะเมื่อกี้ยังไม่ทันเห็นเลย
ใช่ เมื่อกี้คอมเมนต์มาอยากดูหน่อย
ใช่เขาคอมเมนต์มาว่าขอดูหน่อย ว่าเอ้ยมัน กิบๆเลยเฮ้ยมีน้ำหยดหน่อยนึงเนี่ยโหไม่เป่าให้แห้งเลยเนี่ยเสียหมดสองหยด
เดี๋ยวเป่าทีเดียว
สองหยด โหดูดิ
โอ้โห
มันต้องสะอาดกิ๊บอย่างนี้นะครับนี่ จัดปุ๋ยนะฮะ นี่เป็นคลัตช์ BRC นะฮะ โอเค เดิมๆจริงว่ะ นี่พี่เขาจะเอาท่อเดิมด้วยเลยเหรอ
ใช่ครับ
จะกะจะไม่เปลี่ยนเลยเหรอ
ใช่ตอนแรกผมคุยกับน้องเขาอ่ะขอเป็นแบบมีแคสเดินได้แบบน้องน้องเขาบอกไม่ได้พี่ อย่างน้อยพี่ก็ต้องใส่คันแคส
<laughs> ถ้าจะแค่เดินก็ต้องเจาะทะลวงทะลุเลยอะ เพราะว่ารถมีโบแล้วอะ
ใช่
แล้วก็หม้อ
ใจอะผมไม่อยากให้เห็นอินเตอร์ด้วยซ้ำนะ กะจะปิดให้มันหมด
แบบหมกๆเลยนะ
ใช่
โอ้เขาเห็นล้อเดิมเขาก็ส่ายหน้าแล้วพี่
อยู่แถวนั้นผมสวนมาหลายคันแล้วนะ
นี่ไง
เออสุดยอด
ไม่ธรรมดาด้วยไม่ธรรมดาด้วย
ขนาดเดิมๆเลย
แต่คราวนี้ไม่ต้องสวนแล้วอยู่หน้าตลอดเลย
<laughs> อยู่หัวอยู่หัว
ไม่แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนเผื่อพี่เขาอาจจะขับเกียร์สูงรอบต่ำหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูหน่อย อันนี้เป็นตัว X Series ด้วยนี่หว่า
ใช่
เฟี้ยวฟ้าวเลย เสียดายท้ายบุบไปนิดนึง อันนี้ถอยชนหรือไงนะพี่
ถอยชนครับ ตั้งแต่ทำไปเราไปวิ่งไงเนี่ย
<laughs> โหดซะด้วย
เอาไปลองใน บ้านรักไทยมา พี่ป้าดีนะ เนี่ยไอตัวเนี้ยขึ้นบ้านรักไทยมาแล้วนะ
มารักไทยคือที่ไหนวะเนี่ย
แม่ฮ่องสอนไง ขึ้นเขาดันเขาล้วนๆเลย
อ๋อไปขึ้น ได้ด้วยเหรอเนี่ย
ขึ้นได้เนี่ย
เหรอ
ใช่ ก็ ทำจากนี่ไปประมาณ4 เดือนแล้วก็เอาไปลองเขาบอกเฮ้ยขึ้นไม่ไหวหรอก เราก็คนร้านด้วยนะเอาไปลอง
1.9
เนี่ยขึ้นได้นะ
จัดไป ก็เดี๋ยวรอดูตอนยกลงมาแล้วกันตอนนี้ช่างกำลังใส่คลัตช์อยู่เดี๋ยวรอดูตอนยกลงมาแล้วกันว่าข้างในข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าห้องเครื่องแบบนี้เขาทำอะไรไปบ้างเพราะตอนนี้พูดไปก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวรอเห็นภาพตอนลงมาเลยโอเคฮะเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนที่ยกลงมาแล้ว เมื่อกี้พี่เขาเดินมาบอกว่าใส่หัวฉีดเลยเท่าไหร่เขาบอกว่าคุยกับเมียแล้วเมียบอกทำไปเลยจะได้จบๆผมเลยบอกว่า เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวพาไปลอง step นี้ก่อนว่าโอเคไหมติดตรงไหนอะไรยังไงแบบนี้ ถ้าไม่โอเค อยากจะไปต่อจะใส่เลยก็เดี๋ยวจัดให้ อ่ะสรุป มีแก้วาล์ว Super Four ครับชุดอินเตอร์ Super Four นะฮะเป็นงานดัดคอยดีสร้าง กองทอร์นาโดแถมให้ในชุดอินเตอร์ Super Four นะฮะแล้วก็ เทอร์โบเฟก42ตัวไหนไม่บอก แล้วก็ มีแค่นี้เองแล้วก็มีกล่อง remap เดี๋ยวพาไปลองดูว่า step นี้เป็นยังไงบ้างมียกคลัตช์ด้วย ถ้าสิ่งที่ทำให้รถแรงขึ้นได้ทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมีอย่างเดียวเทอร์โบ กับจูนแค่นั้นเองนอกนั้นมันเป็นอุปกรณ์รองรับอย่างอินเตอร์เนี่ยรองรับ คลัตช์เนี่ยรองรับ ไปลงเลยดีกว่า กันไป3คนละเรียบร้อย พี่มีลูกแล้วเหรอ
ไม่มีฮะ
เอาเหรอมีของเล่นเด็กด้วยเนี่ย
โอ้อันนี้ของเมีย
เมียคนไหนอะพี่
โอ้
หยอกหยอก
โอเค
พี่เป็นคนชลบุรีเลยเหรอ
ไม่ฮะ
ไปได้เมียที่นู่น
ผมไปทำงานที่นั่น
อ๋อเอ้าแสดงว่าพี่กับแฟนพี่ก็ไม่ได้เป็นคนชลบุรีเลยเดี๋ยว
ไม่ฮะ
ก็คือได้กันก่อนหน้านั้นแล้ว
เฮ้ยเอาเขาเป็นคนไหนพอไม่ต้องได้ที่ไหนมึงจะไปถามทำไมเนี่ย
อ๋อ
พี่ทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ยพี่โทษที
ช่างเชื่อมครับผม
เฮ้ยแสดงว่าเชื่อมเฟี้ยวไว้ดิ นี่พิงมือแล้วพิงมือแล้วก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ วิ่งได้ไหมเนี่ยรถมีแค่โบอย่างเดียวเอง คลัตช์เป็นไงตึงๆนุ่มเหรอ
นุ่ม ไม่ตึงเลย
ลองเคี้ยวแล้วเหรอ
<laughs> ได้
หัวฉีดเดิมนะพี่นะ
ครับ
ที่บอกกูจะเปลี่ยนก็ไม่ให้กูเปลี่ยน อุตส่าห์คุยกับเมียแล้วเชียว อ้าวลองเหยียบดูก่อน
โอ้ไม่เอาเต็มเลย
ก็พี่เขาน่าจะเป็นคนเดียวแหละที่ใส่เทอร์โบท่อเดิม
<laughs> ใช่
อ่ะ
อ่าต้องงี้ไม่มีควัน
เบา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  บูทเท่าไหร่
40
โอเค
ตรงๆไปก่อน
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน บูทติดช้าไหม
ไม่ช้า
โอเคอยู่นะ
แต่ก็ติดแล้ว
ควันลดลงไหมโหมดหนึ่ง
มันไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยใช่ป่ะ
อืม
พี่ต้องเหยียบบ้างนะมันไล่เขม่าบ้างบางทีเขม่ามันชอบค้างท่อพี่ ไม่มีควัน
ไม่มี มุดกับ45
อ่ะเกียร์สามไป
ถ้าช่วงจุ่มหนาอยู่นะ
ระวัง รถจ้วมจุ่มลง อ่ะเดี๋ยวพาพี่เขา ให้พี่เขาลองขับเลยดีกว่า
อืม
เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟัง ทีเดียวเลย เอ้า กูก็ว่าทำไมพี่เขาไม่ลง กูลืมไปว่ารถเขาเป็นรถแคบ แต่ถ้าพี่ขับแล้วพี่รู้สึกว่ามันแข็งอ่ะมันสามารถเปลี่ยนปั๊มคลัตช์เปลี่ยนอะไรให้มันนิ่มได้ด้วยนะ
ปั๊มคลัตช์ผมเปลี่ยนแล้ว
เป็นของอะไรพี่ตอนนี้
ของ BRC ตัวล่างปั๊มล่าง
อ๋อ มันก็จะนิ่มกว่าเดิมด้วย
ใช่
ถ้าสมมุติยังแข็งอยู่มันก็มีลูกใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าของ BRC เนี่ยพอดีแล้ว อันนี้เป็นโหมดหนึ่ง ต้องดูก่อนว่าพี่โอเคไหมบางที มันอาจจะรู้สึกรอรอบหรือเปล่าอะไรแบบนี้ มันจะต้องมีความรู้สึกหนึ่งที่หายไปต้องแลกกันแต่ลองกดเต็มๆดูดิลองกดดูหน่อยนึง มันจะมากว่าเดิม
ใช่มันขึ้นนะ
กดไปอีกพี่มันลากได้ถึง 4,000 พี่แก้วาล์วแล้ว เห็นไหมมันเหลือๆละ
นะ
คือมันจะต้องเอาต้นหายไปนิดนึงแล้วก็มาเติมกลางกระท้ายอะไรแบบนี้
ใช่
คราวนี้ตอนนี้ผมเห็นพี่ขับแล้วพี่น่าจะโอเคแต่ว่ากลัวแฟนพี่นี่แหละเขาไม่รู้รอบรถ แต่ไม่แน่เผลอๆแฟนพี่เขาอาจจะเป็นตัวยงแล้วอาจจะสับระเบิดโชว์อะไรแบบนี้ เป็นไงได้ไหม เนี่ยถ้ารถมันลอยตัวไปแล้วเนี่ยมันกดมันก็มาเลย
เดี๋ยวค่อยไปใส่อะไรนะ ที่ไอ้ดูความร้อน
ไอตัวบอกความร้อน
ใช่
เปลี่ยนจอนี่เลย ไม่อยากได้จอเหรอ
ไม่
ได้
ไม่ค่อยได้ดูหรือไงพี่
ผมขับไม่ค่อยได้อะไรมากมาย
แล้วปกติฟังเพลงไหมขับรถ
มีแต่เมียฟังผมไม่ค่อยฟังนะ
อ๋อแกก็เปิดเข้านี่
ใช่
เปลี่ยนจอให้แกดู YouTube หน่อย
อาศัยว่าผมทำมาไว้ซัดไอ้พวก
เอาแล้วปกติ เมียนั่งไปด้วยเมียเล่นโทรศัพท์ไหม
เมียเล่น
แต่ผมมาต้องใส่จอเพราะว่าลูกมันจะดูการ์ตูนไง ก็ต้องมีอ่ะ
ผมว่ามันก็ไม่รอเท่าไหร่นะ42
ไม่เท่าไหร่นะนิดหน่อย มันมีตัวที่ติดเร็วกว่านี้แต่ว่าท้ายมันไม่เดิน
มันไม่เห็นผลอะไรมากมายนะ
หมายถึงว่ามันไม่แตกต่างการล้อรอบอะไรมากมาย
ใช่ ใช่
ไม่เห็นผลเนี่ยเดี๋ยวคนบอกเฮ้ยใส่โบแล้วไม่แรงเหรออะไรเป็นไง
อ๋อแรงแรง
ความหมายของพี่เขาก็คือ ความแตกต่างของการล้อรอบเนี่ยไม่ได้เท่าไหร่เลย ประมาณเดิมเลยถ้าคนแต่ว่าผมต้องบอกก่อนถ้าคนที่เขาขับรถโดยชำนาญแล้วหรือว่ามีประสบการณ์แล้วเขาจะรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่
ใช่
แต่ถ้าคนที่เขาแบบว่ามือใหม่อ่ะพี่ หรือว่า แบบชอบเปลี่ยนเกียร์เร็วแบบเนี้ยเขาจะรู้สึก เพราะอย่างบางคนเนี่ยประมาณนี้เขาเกียร์5ไปแล้วไงเหยียบยังไงก็ไม่มาเขาเร็วไปอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่า ต่อให้เป็นโบเดิมอ่ะแล้วอยู่เกียร์5ในเวลาเนี้ยเทอร์โบก็จะพังไว คือหลักๆเนี่ยถ้าเราขับได้ตามรอบอ่ะยังไงก็คงทนกว่า อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะ โหมดหนึ่ง ปกติพี่ขับเปลี่ยนเกียร์พี่ได้ดูเลขเกียร์ในนั้นปะ
ดูดูฮะ
ดูเหรอแต่เอาจริงมันก็
ใช่
ไม่ต้องไปดูมันแล้วนะ มันจะไม่ค่อยตรงละผมบอกก่อนเวลาเปลี่ยนโบเปลี่ยนอะไรพวกนี้ ลองโหมด2เลยไหมผมเปิดโหมด2เลยปะ อ่ะนี่โหมด2
มันน่าจะไปอีกนะแต่ที่มันต้องเปลี่ยนเกียร์ทางมันสั้นเกินอ่ะ
ทางมันสั้นแล้วก็พี่ยังไม่กดสุดเลยเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้ผมรู้แล้วแหละพี่ก็
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ยังไว้เพราะว่าด้วยทางมันสั้นด้วยแล้วก็รถข้างหน้าด้วย
ใช่ ใช่
แต่ผมว่าพี่น่าจะพอรู้แล้วว่าถ้ากดเต็มมันจะไปได้อีกเยอะอยู่
ไป
เพราะเนี่ยเหมือนที่พี่ขับเมื่อกี้ประมาณ 50% เองคันเร่งอ่ะ 30-40 ด้วยซ้ำมั้ง นี่เกียร์สูบไปแล้ว ลอง3ดูสักหน่อยหนึ่งพี่เกียร์3ป่ะ สักเกียร์หนึ่ง เหยียบสุดเลย
เนี่ยมันสั้นไง มันเหมือนมันจะขึ้นมาแล้วปั๊บรถข้างหน้ามาแล้วอ่ะ
เราไม่กล้าไปต่อเราต้องเบรกหรือว่ายกก่อนอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าถ้าไอคนที่มันไปจี้ๆเขาหรือว่าจะออกซ้ายแล้วกดต่อเนี่ยอันนั้นน่ะประมาท
ใช่
อันนั้นน่ะไม่ดีอันนี้ถือว่าดีแล้วก็คือเอาเท่าที่ไปได้อย่าไปมุดขนาดแบบถึงกับขั้นดันทุลังอ่ะ เมียห้ามบ้างไหมเวลาเหยียบ
ไม่ค่อยห้ามนะ
โอ้เขาไม่ห้ามเหรอ
ฮะ แต่สมมติเขามองหน้า
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่เมียมองหน้าอย่างเดียวพี่เขาต้องหันมามองเมียสมมติกูเหยียบไปเนี่ยปุ๊บต้อง โอเคโอเค
เดี๋ยวโดน
แล้ว
ไป
ด่าวะ
เหมือน ใส่กลับไปเนาะเวลามันนั่งข้างๆเนี่ยมันจะรู้ไงหลังมันจะกระแทกอย่างนี้เนี่ย แล้วมันก็จะหันมามอง
กลับรถนะพี่
เดี๋ยวกับรถจอดให้ผมเดี๋ยวผมไปเจอกันด้วยต่อเขารู้คนนี้เขามีเซนส์
รู้ผมว่ารู้เวลากระแทกคันเร่งปั๊บเนี่ยหลังมันกระตุกนี้เรียบร้อยเลย
มันขยับหน่อยนึง
มันมองหน้าปั๊บ
จะรีบไปไหนเนี่ยในใจนะในใจนะมันผ่านสายตาเรามาเลยอ่ะมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
ใจนะ
โอเคนะฮะใครที่สนใจ step นี้ก็ติดต่อเราได้นะฮะอ้วนจูนเนอร์ไม่ว่าจะทาง Facebook YouTube TikTok อะไรพวกนี้ไอจง IG เรามีหมดนะฮะติดต่อเราได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะไปจูน D4D แล้วก็ถ่ายคลิป D4D ต่อ โอเคฝากติดตามด้วย อยากให้ รุ่นไหนมาทำคลิปอยากให้รุ่นไหนทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ามีรถรุ่นไหนอยู่อยากเห็นรถรุ่นตัวเองเนี่ยทำให้นู่นทำให้นี่คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวผมจะสานฝันพวกคุณให้เอง บางคนมีรถอยู่ อย่างเงี้ยบางคนอาจจะมี D4D อยู่
อืม
อยากเห็น D4D ทำนู่นทำนี่อะไรแบบเนี้ยก็จะได้มาเห็นกัน
อ่าใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนสวัสดีฮะ